จริงเหรอ
นี่ไงเราบอกคือเดี๋ยวนะ
อ๋ออันเปิดกล้องถ่ายรูปนั่นน่ะ
ไม่ก็ใช้
ก็ได้กล้องเขาแล้วกล้องเขามาไหน
เอาเป็นครึ่งตัวนี่เลย เราจะเอานี่ลง ขออนุญาตแป๊บนึง
ว้ายเร็ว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 
เอาเลยก็ได้ ได้บอก
ได้
ได้บอก
อันข้างหลังล่ะ บ่เอาข้างหลังออกมานำบ่ ไม่ใช่อันข้างหลังมานะน่ะไม่ถือออกมาด้วยเหรอ เออ เออนั่นแหละ เอออีกอันนึง เขาต้องเร่งทำเวลานะครับเพราะว่า <laughs> โอเคสวย เออเออเออ โอเค เงยหน้าขึ้น มันติดกันเหรอ โอเค มองกล้องหนึ่งสองสาม โอเค หมดแล้วยัง ครับ ระวัง
ช่วงนี้เราจะได้หนัง ดูหนังกินก่อน ไหนดูหน่อย อุ้ย
รูปเผลอไงรูปเผลอมันจะหล่อ เยอะอยู่พี่กดแบบรัวๆรัวๆไว้เลย แล้วก็มาถ่ายคลิปต่อ
สวัสดีค่ะ ดูไปข้างล่าง
ระวัง
มื่อนี้จะบอกว่าจากนอนแง่งสวัสดี มื่อนี้บอกว่าจากนอนแง่งข่อยก็อยากนอนพักแค่ข่อยรับเป็นชั่วโมง
เป็นหยังเครื่องง่วงไปบ่ได้รับได้นอนติ
พี่อาจูรู้ไหมว่ามีคนดึงนี่เห็นไหม
ไหนอุ้ยถลอกเลย
นี่ไง
เล็บด้วยนั่น
เจอเล็บเลย
ดึงตอนไหน
เราร้องเพลงไงร้องเพลง
บอตอนนั้นล่ำเรื่องบ่
ฮะ
ตอนคอนเสิร์ตหรือว่าล่ำเรื่อง
คอนเสิร์ต
เอ๊ะดึงเฮ็ดหยัง คนแห่งผู้น้อยอยู่
กล้องหน้ากล้องหลัง ไม่แม่ไม่ใช่เลยอ่ะ ไปเอาบุญไปเอากับ อยากติดเป็นกล้อง
เออ อ่า ปลา อันมากกล้องเขานี่ไหม
เอากล้องเขาไปใส่เงินสมุดว่าว่ามือว่าแต่ละมือเขาจะได้เงินจากบาทเอากล้องเขาไป
<laughs>
ขอบคุณกำลังใจจากแม่ๆเลยนะ
ครับ
ครับ อันเตรียมไปถ่ายกล้องหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันกล้องไม่ยาก ถ่ายกล้องหลัง แล้วก็กันกินกันไหม เอาเดียว พี่อาจูนอนหลับไหม
บ่ได้นอน <laughs> บ่ได้นอน
ไม่ได้นอนสิ
มันแบบฟ้าวๆนำล่ะมื้อนี้มันแบบ
ขอบคุณกำลังใจจากแม่ๆทุกท่านเลยนะครับ
ป๊าด
อัน ขอบคุณแม่เจจีนะครับขอบคุณแม่เจจีนะ ชื่อนี่ว่า
นาน
อาอยากดี
โอเค โอ้ยอันนี้
ขอบคุณแม่ใหม่ด้วยนะครับเนี่ยขอบคุณนะคะ
โอ้ยครับ ป๊าดมาไล่กับสวย
พ่อกับแม่วันนี้มาเองเลยคุณพ่อว่า ไปนอนก่อนไปจอบในไหลสวนน้ำเนาะลูกลงไหลก่อนเนาะ
อ๋อครับ
โอ้ตายแล้วเงินที่ออก ดูที่นี่ เงินมันคือที่ออกเก่งสิ
เอ๊ะบ่ทันออกกันเลย
ทำไมออกหมดแล้วเงินไป ขอบคุณบ้านพนักรักขอบคุณจากแม่แม่ด้วยนะครัับ
คร บ
งามงามเนาะมือนี่มันบูมันงาม
<laughs>
บูงามแหละมาไล่งาม
โบสวย
ขอบคุณแม่อานาด้วยนะครับ
อันนี้ก็สวยนี่
ขอบคุณแม่วาสนาด้วยนะคร
ครัับ
บ ของกินอีก
เออ
<laughs>
<laughs>
ไว้แล้วบอกไว้แล้ว ขอให้แม่ๆทุกท่านเด้อได้รับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ให้ ได้ให้โชคมันมาให้ร่ำให้รวยกินเงินเป็นเงินเงินทองเป็นทองนะครับเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สา สาธุ
เหนือสิ่งใดสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกอย่างขอให้มีความสุขในทุกวันทุกอย่างก็จะมีความสุข ผมคือกัน ผมมีความสุขในมือผมกับพอใจแล้ว
น่ารักเนาะ <laughs>
ทำงานแบบมีความสุขเดี๋ยวมันมีความ
เก็บ เก็บ
โอ้ อันออกไป เพลงอันนั้นร้องยังไงนะเก็บ
เพลงอะไรนะ
อดทนเนาะทำใจแม่น้ำตาซึม ที่โลกขาวบอกกับสาวใจแก้ว
มานะได้ไปดูเจมิงไหมวันนี้
ไปดูสิแล้วก็ไปเต้น เป็นเกียรติมากเลยไปเต้น
<laughs>
ไปเต้นให้เจมิงดิ
เต้นถือพัดลมบ่
ถือพัดลม
<laughs>
ถึงย่านเจมิงแล้วร้องเพลงมาจบปะพอง
<laughs> รุ่นน้ำ
คือจริงแต่ว่าคนเก่งเนี่ยเพราะว่าเจมิงไม่
แกตั้งใจร้องเพลงมาก
แม่ เจมิงไม่ได้เป็นนักร้องมืออาชีพแต่เจมิงทำขนาดนี้ก็สุดยอด แล้วก็ทำให้คนรู้จักทำให้คนรักขนาดนี้มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์นี่แหละคือว่าจังว่าเป็นบุญเป็นบุญเพื่อน
อืมเห็นบ่แม่
เป็นบุญ จริงๆ เป็นบุญจริงๆกว่าเราจะทำให้ใครหลายๆคนมารักเราก็เหมือน น้องอุ๋งอิงเห็นไหม ที่จะทำให้ใครๆมารักแบบได้ให้คนรู้จัก มันยากนี่แหละคือบุญคนบุญนี่พูดได้ที่แข่งกันบ่ได้ ไปเฮ็ดนาก็ได้ขนาด
เราเป็น
คือน้องมานัดนี่ล่ะขอบคุณแม่ๆที่มาซัพพอร์ต
สะออนแม่อีหลี เออ
อ๋อ บุญไรสายยาวเขาจะได้มาพอจักกันได้พอ่หนากันนี่เออเราทำบุญร่วมกัน
<laughs> แม
ตอนแรกนึกว่าสิไปแสดงอยู่อุดรเดะ ลงเครื่องพอดี กะสิไปอยู่อุดร
เอาลง
บัดทีนี้ได้ยินเพิ่นว่ามาแสดงร้อยเอ็ดก็เลยนำมา
บัดนี้ บัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้คุณแม่เพิ่นก็คือหลายล่ะ
อ๋อ
เนาะ
สิเฮ็ดฮอดลูกชาย
ของฝากก็หลาย
เออ มาได้ใส่
มาแต่บ้านดุงจ้า อุดร
อุดร
อุ้ยบ้านดุงบ่คะแม่
แม่น
บ้านดุงบ้านเดียวกันก็เอื้อย
คำชะโนด
ใคร
เอื้อยชูใจบ้านหยัง
เอื้อยชูใจ เอื้อยชูใจอำเภอ
แมน
เอื้อยชูใจ
บ้านดุง
บ้านเดียวกันกับชูใจ
กับบ้านดุง ผู้สาวบ้านดุงอ้ายบอกว่าฮักหลาย
แม่
บ่เปิ
<laughs>
ดบ่เบื่อ
สวัสดีครับผม
นี่บออันพื้นเสือมาใหม่
นี่แหละไปซื้อมาใหม่นะครับ
ป๊าด
เดี๋ยวใช้คุณแม่เก็บ
เสื้อนี้ซื้อใหม่ด้วยไหมนี่
ซื้อใหม่อันนี้เสื้อใหญ่มันดูเป็นใหญ่ๆ
เออมันตัวใหญ่อยู่จังน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
แต่เก็บเองนี่บักเดี๋ยวคนจากติดไฟรักกับไปซัก
เออ ห้ามซักเด้อนี่เด้อซักบ่ได้ซักแล้วมันสิเป็นจังซี่
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันเริ่มกลับมาแล้วนะนี่
นี่
ก็ถือว่าเริ่มกลับมาแล้วแต่ว่าก็อ่อนลงเนาะ
บ่ฮู้ว่าไหมมันซักได้นะแต่ว่ามันอ่อนอยู่
พี่อาจูเดี๋ยว วันไหนเราว่างๆเราไปดูกันเนาะอยู่บ้านพี่อาจูนั่นแหละ
เออ
อยู่คำม่วง
พี่อยากได้สีขาวแบบนี้
เนาะ สีเขียวงามอุ้ยอยากได้สีเขียวให้
สีเขียวสวยไหมมันขับผิวนะพี่ว่า
สีเขียวนี่แหละน้องมานะก็จะขับผิวคักอยู่
สวยงาม
แม่เป็นทุกอย่างให้แล้ว ทุกอย่างจริง
ตากล้องก็เป็น <laughs> แล้วเนี่ย
เนี่ยทุกอย่างอีก
สุดยอด
เป่าลูกไส้นั่งเป่าลูกไส้ลูกไส้ก็นอนที่จริงว่าใส่แม่นอนนี่แต่ว่าลูกไส้แบบบ่ไหวแล้วแม่เอ้ยผมกะ ไปจักนอนตอนใดก็รับไปชั่วโมงหนึ่ง
อ่ะ ปิดคลิปมาหอดแล้วได้นี่
อะไรนะ
ปิดคลิปเลยของเราถึงแล้ว
ฝากติดตามน้องมานะด้วยนะครับขอบคุณคุณแม่ด้วยมาหา
ครับ ครับ
ลูกชายนะคะ
<laughs>
พี่อาจูก็น่ารักพี่อาจูเขียนป้ายให้กับน้องมานะวันนี้
คร
สั
บ
เขียนชื่อน่ารัก
วย
ขอบคุณครับ
มากว่าแต่น้องมีเรื่องไปว่านไปซอยซอยตลอดพี่อาจูไม่ได้ว่าบ่ได้ว่าย่องบ่ได้ว่าเยอะอยู่
เนาะกันอยู่น้ำกันกับซอยเหลือกันตอนเนาะ
แม่ พี่อาจูเป็นกระซอย
มีกันบ่กี่คนเอง
ถ้าเขาไปเรียนกันไม่ไผเรียนน้ำเฮาดี ต้องเข้าใจ
<laughs> ยังอยู่สามคน
อุ้ยทำไมตาล่างสวยจังวันนี้
ใช่เหรอพี่ใส่สีน้ำ
สวยเอาแค่นี้นะไม่
พี่ใส่สีน้ำตาลเยอะ
นี่แหละเอาแค่นี้พอมันคม
อืม
กรีดตาพอดีแล้วกรีดตาก็พอดีแล้ว
แต่ว่ามันยาวไปนิดนึงไหม
กรีด เออ
นิ่งๆอยู่แต่ว่า
แต่ว่ามันก็ดีกรีดขึ้นอย่างนี้นะอันนี้พอดี
โอเค
ดูพอดีขึ้นไป
ไปเอาปิดคลิปมันเก่านาทีแล้วพี่ก็สิไปเก็บของ
ที่ผมหาหน้าที่ไหม
เอาเริ่มใหม่บ่